ต้นเดือนพฤษภาคม คือช่วงคาบเกี่ยวระหว่างฤดูร้อนกับฤดูฝน ในวันนี้อากาศอึมครึม แดดไม่แรงสักเท่าไหร่ เหมาะแก่การเดินป่า ชมธรรมชาติ ฟังเสียงน้ำไหลผ่านซอกหิน ผมจึงเดินทางมาที่อุทยานแห่งชาติเขาชะเมา การมาครั้งนี้ไม่ได้วางแผนการเดินทางและสภาพแวดล้อมพื้นที่ เตรียมมาแต่น้ำเปล่าขวดเล็กไว้ดับกระหาย
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่น้ำตกเขาชะเมาจังหวัดระยอง เส้นทางที่ผมจะเดินในวันนี้ผมจะเดินไปถึง น้ำตกชั้นที่ 7 ซึ่งเป็นระยะทาง กว่า 1,660 เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นการเดินทางในครั้งนี้ก็คงต้องเตรียมน้ำ เตรียมอาหารเล็กๆน้อยๆขึ้นไป แล้วก็ขยะก็ควรจะเก็บ ลงมาใส่เป้ลงมาทิ้งข้างนอกนะครับ ไม่ควรเป็นภาระต่ออุทยาน เดี๋ยววันนี้เราไปดูว่า 1,660 เมตรเนี่ย ผมจะไปถึงหรือเปล่านะ ไป สังเกตได้ว่า บนสถานที่ไม่มีคนไม่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเลยครับ ก็คงจะมีแค่เรา เพราะฉะนั้นการเดินทางในวันนี้อาจจะไม่มีเพื่อนร่วมเดินทางก็ต้องระวังสัตว์ป่าเป็นอย่างมาก มาคนเดียวก็ต้อง ชัวร์จะเดินไปตรงไหนก็ต้องเช็คให้ดีๆ โอเคก็ดีเหมือนกันนะ การได้มาเที่ยวคนเดียว โดยที่ไร้ผู้คน มันก็จะเงียบสงบ ไปเดี๋ยวเราเดินทางต่อ ตอนนี้ผมเดินมาประมาณ 100-200 เมตรแล้วนะ ไม่แน่ใจว่า ถึงน้ำตกชั้นที่ 1 หรือยัง แต่ ผมว่าน่าจะยังไม่ถึงน้ำตกชั้นแรกนะ เพราะไม่เห็นป้ายเลย ทางเดินที่เนี่ย ก็ อาจจะไม่ได้มีเส้นทางเป็นรูปธรรมนักเท่าไหร่ เราจะเห็นหินทรงเนี้ย ทรงมนๆกลมๆ ตามทางเดินตามระยะทางทั้งหมดเนี่ย เป็นหินทรงนี้หมดเลย การเดินอ่ะ อาจจะไม่ได้อันตรายมาก แต่แค่ระวังลื่นไว้ แค่นั้นเอง อุ้ยดูเหงื่อตกเลย ผมได้ยินเสียงน้ำละ เราน่าจะเข้าใกล้ชั้นที่1แล้วแหละ ไป
วังหนึ่ง ลักษณะเป็นสายน้ำที่ไหลผ่านโขดหินน้อยใหญ่ คล้ายกับแก่งในลำธาร มีแอ่งน้ำตามจุดต่างๆ
บายบายหน่อยตัวเล็ก <laughs> บายบายหน่อย
ที่แห่งนี้สภาพเป็นป่าดงดิบ เป็นต้นน้ำลำธาร สัตว์ป่าชุกชุมและธรรมชาติสมบูรณ์ เป็นแหล่งรวมพันธุ์ไม้ต่างๆมากมาย น้ำตกเขาชะเมา หรือที่รู้จักกันดีในชื่อ น้ำตกคลองน้ำใส เพราะเป็นน้ำตกที่มีธารน้ำใสรองรับอยู่เบื้องล่าง ซึ่งมีความยาวถึง 3 กิโลเมตร เต็มไปด้วยจุดต่างๆน่าสนใจมากมาย โดยเฉพาะชั้นวังมัจฉา นั้นเต็มไปด้วยปลาพลวง
ฉันชื่อปลาพวง
ซึ่งเป็นปลาน้ำจืดขนาดใหญ่ที่อาศัยอย่างชุกชุมในบริเวณนั้น
เทียบเลย วันนี้นักท่องเที่ยวน้อยนะ เขาบอกว่าห้ามจับสัตว์ ช่วงเดือนนี้ไม่ค่อยมีน้ำเลยนะ ดูสิ น้ำที่ไหลลงมามีนิดเดียวเอง ก็คงไม่ใช่ฤดูน้ำหลากอะเนาะ ช่วงนี้มันก็ช่วงหน้าร้อนด้วยอะ ช่วงเมษาเดือนร้อน น้ำก็น้อย
โลกเปรียบเสมือนหนังสือเล่มหนึ่ง และคนที่ไม่เคยออกเดินทาง ก็เหมือนอ่านหนังสือเพียงหน้าเดียว ผมเดินมาถึงชั้นที่ 3 วังมรกต แอ่งน้ำใสสีเขียวมรกต เหมือนกับสระว่ายน้ำธรรมชาติ ผมเลือกที่จะหยุดพักชั่วครู่ ปลดสัมภาระออกเพื่อหยุดพักลดอุณหภูมิในร่างกาย ก่อนที่จะเดินเท้าต่อไป
ถึงที่วังทรายงามแล้วนะฮะ ดูจากลักษณะ วังที่นี่สิ เป็นแอ่งลึกมาก ถ้าเกิดหน้าที่มีน้ำน่าจะสวยมากเลยนะครับ ตอนนี้น้ำมี อยู่พื้นๆเองอ่ะ ต่อจากวังทรายงามก็จะเป็นผากล้วยไม้ไปอีก40 เมตร นี่นะผากล้วยไม้ ถ้าเราจะไปต่อก็คือช่องแคบอีก220 เมตร ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเราลงไปดูผากล้วยไม้กันก่อน และตอนนี้อยู่ที่ช่องแคบแล้วนะครับ นี่คือป้ายช่องแคบ ถ้าไปต่อจะเป็น6สายอีก440 เมตร ก็ต้องเดินขึ้นไปข้างบนนู้นอีก เอาเป็นว่า เราไปพักกันก่อนที่ช่องแคบแล้วกันครับ ทางเดินลงก็อันตรายอยู่นะเนี่ย ผมว่าณจุดตรงเนี้ยช่องแคบน่าจะสวยสุดแล้วนะณตอนเนี้ย ชั้นอื่นผมไม่รู้นะครับเพราะยังขึ้นไปไม่ถึง แต่ผมคิดว่าผมน่าจะพักผ่อนอยู่ที่ช่องแคบนี่แหละครับ เราก็เดินมาไกลน่าจะเป็นกิโลได้แล้วนะ เอางี้ ไหนๆก็มาแล้วขอพักที่ช่องแคบสักพักหนึ่งแล้วกันนะ แล้วค่อยคิดว่าจะเดินต่อหรือไม่เดินต่อ โอเคปักหลักเลย น้ำที่นี่เย็นมากๆชินเลยอะ ลงมาเล่นน้ำใช่ไหมแล้วมันมาตอดเท้าเราจิ๊ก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  ซึ่งมันไม่ชินเว้ย มันจักกะจี้อ่ะ มันก็สบายแหละแต่เหมือนได้สปาเท้าจากธรรมชาติแต่ทีนี้ โอ้ยไม่ไหวอ่ะมันจักกะจี้ เราดูดิน้องตามมาเพียบเลย เราเดินหนีนะแต่น้องตาม
มีคนเคยถามไปเที่ยวคนเดียวได้ยังไงเหงาไหม ผมไม่ได้ตอบเป็นคำพูดได้แต่ยิ้มให้ แต่ในใจผมตอบไปว่า การเที่ยวคนเดียวไม่เหงาเท่าไหร่ เพราะระหว่างทางสิ่งที่เราได้มันกลบเกลื่อนความเหงานั้นไปแล้ว
นู่นน่ะตรงนั้นเลย เดี๋ยวผมซูมให้ดู งูเขียวหางไหม้ งูเขียวแล้วหางเขาจะเป็นสีแดง มันจ้องมาดูเราอยู่อ่ะ มันจ้องมาทางที่เราอยู่เลยนะ แล้วอุปกรณ์เราวางไว้ตรงเนี้ย อุปกรณ์เราวางไว้พื้นหมดเลย ผมกลัวมันจะเลื้อยเข้ารองเท้าจังเลย ถ้าวางกระเป๋ารองเท้าไว้ตรงนั้น ผมกลัวงูเขียวจะเข้ามาในอุปกรณ์เหลือเกิน เป็นอันตรายได้ ผมก็เลยรีบเก็บของ แล้วก็จะเดินทาง ลงกลับไปที่หน้าอุทยานละ ก็คงไม่ได้เดินต่อนะ อีกอย่างเรามาคนเดียวด้วยมันอันตรายนะฮะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวตามกันไปดูคลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปกับเจ้างูเขียว